สายครับพี่น้องช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับ มาเบิง ล่าสุดเวทีเฮาไปจังไดมาจังไดแล้ว โอ้ ตัวเวทีตั้งแล้วเหรอครับ ตอนนี้ก็เป็น คิวของทีมประดับครับกำลังเอาของขึ้น ที่สาม เมื่อคืนนอนอยู่ไหนเนี่ย
ก็นอนอยู่บนรถบัสนะ
ที่
เย็นสบาย
ยุงเยอะไหม
อืมไม่มียุง
ใกล้ๆคลองน้ำคือว่ามียุงวะแต่ว่าเย็นดีเด้เนาะเมื่อคืนเนาะ
ขาก็ร้ายไปแล้ว
พ่อก็บ่ได้เปิดพัดลมนี่เมื่อคืน
ขึ้นเย็นเดียว เย็นจนหนาว
พอหยุดเราไปบ้านพี่น้องว่าท่านมาเมื่ออันแต่ว่ามันมีมันมีที่จอดอยู่ดอกว่ามันว่างอยู่ดอกพื้นที่ได้อยู่
หลายอยู่
พอได้อยู่ ตัวเวทีตั้งแล้วล่ะครับพี่น้องข้างหลังเวทีกลางเต็นท์ก็เรียบร้อยแล้ว เต็นท์ไฟคอสตูมสองหลังแล้วก็เต็นท์อันนี้เต็นท์ร่วมศิลปินครับที่นี่สองหลัง เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของทีมประดับ กับทีมจอครับขึ้นของ ตู้ลำโพงออกัส ออกัสเศร้ากำลังตั้งท่า ลง ไฟทัดทางหน้าก้อนแล้วก็ เอา มอง ยกตู้ลำโพงขึ้น ตอนนี้นี่ ทางครัวสิมีอาหาร ไว้เรียบร้อยแล้วกันสำหรับทีมคอนวอยผู้ใดหิวก็เขาเจ้าก็ฮู้เวลาของเพิ่นอยู่ครับเพิ่นก็ไปเอามากิน ได้ช่วงนี้ แล้วก็คันผู้ใดบ่ทันหิวก็ทางแม่ครัวเขาเจ้ามีหม้อสำหรับตักแบ่งไว้ท่า ทีมประดับหม้อหนึ่งทีมจอหม้อหนึ่งทีมเวทีหม้อหนึ่งเพิ่นแบ่งไว้ครับที่เหลือหม้อใหญ่ส่วนกลางก็เป็นของทีมแดนเซอร์ แล้วก็บุคลากรเอ่อบุคลากรทั่วไปของในวงนะครับ ตอนนี้ทางแม่ครัว ครับเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มขึ้นแล้วครับทีมประดับครับมื้อนี้มีเวลา เดินทางบ่ไกล งานก็คล่อง สถานที่ก็ดีครับบ่มีตมมีเล่นบ่มีหยังมีสนามหญ้า ดีครับมื้อนี้ เดินดีเดินดี ย่างอ้อมไปทางนี้ก็มันเคียงเขาเจ้า อันนี้ทางซุ้มเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม เครื่องดื่มกาแมวครับ เครื่องดื่ม กาแมวแดง เข้าแล้วครับทีมประดับเข้าแล้ว ทีมเวทีนี่สิรับผิดชอบเรื่องไฟ เสา ทัดหน้าครับ ตู้ลำโพงนำนี่ครับเพิ่นเฮ็ดงานนำกัน โอ้แดดก็แห้งอยู่แต่ว่า อย่าสมีฝนตกมื้อนี้แดดแจ้งนี่ดีเห็นว่าจันแบง ยุงกัดหำบ่มื้อคืน
ไว้บริการอะไรไม่มือดิโมไม่เอายุง
มันบ่กล้ากัดมันเมามันบ่
บ่แล้วมือยุงเนี่ย
ว่ามื้อเอามาแต่มื้อคืนติ
โอ้ยอยู่ว่าอยู่ที่
เอานึกว่านอนเออนึกว่าอยู่พุ่นโอ้แม่นอยู่ได้ยินว่าบ่มียุงว่างึดว่าซั่นว่า พ่อพ่อใหญ่แอนดี้ว่าบ่จั่งใดบ่มียุงพะนะงึดเลยว่า
บ่มียุงแล้วก็บ่ลมบ่
ยุงเขียวอากาศดีต่างหาก โอ้ทีมสังกะสีก็ล้อมรั้วแล้วครับพี่น้องครับ ฝั่งทางนี้เป็นโดม โดมคอนเสิร์ตครับ มื้ออื่นมี ไผแน่ล่ะ มีนักร้องหลายคนเนี่ยผมจำบ่ได้มีเมฆอภิสิทธิ์มี แต่บ่ฮู้มื้อใดบุบัด ที่วงใหญ่ก็มีสาวน้อยวงเดียวครับอยู่นี่นอกนั้นเป็นศิลปินเดี่ยวเออมื้ออื่นเป็นลำไยครับ แม่นแล้ว ลำไยไหทองคำ ฝั่งนี้เป็น ซื้ออาคารตัวนี้เป็นหน้าที่ว่าการอำเภอครับหน้าที่ว่าการอำเภอปลวกแดง เอ่อนี่โรงพักครับ เป็นห่มไม้ห่มไหล ลมเย็นดี ลุยแล้วครับลุยแล้ว แดดแห้งแต่ว่ายังมัก แดดคักอีหลีวะฮะ
ตัดตกกับฝนนะ แดดแค่นั้นเนี่ย
ไปยังวะ แต่ว่า คันตกนี่คือสิบ่มีปัญหาวะ มันบ่คือมื้อคืนเนี่ย
ครับมันอยู่ดอก
มื้อคืนจะไปหยังกว่าจะจอกลงมาก็โหงโลดเป็นเป็นบวกน้ำเนาะ อันนี้บ่โหงเด้อเป็นสนามหญ้าสูงพร้อมไหม สูงกว่าถนนเป็นเมตรพุ่นไหม ครับทีมงานกำลังเอาเสาทัดไฟหน้าลง ปีนี้เพิ่มมามีเสาทัดไฟหน้าส่องสว่างเข้าเวทีข้างละสองต้น เป็นสีสันเป็นเพิ่มความ เอ่อ เพิ่มความอลังการขึ้นมาอีกครับ แสง แสงไฟ ถ้าเป็นสมัยเก่าเขากี้สิมี เขาเอิ้นไฟสปอตไลท์เนาะ สิออกแดงแดง มีเสาเดียวตั้งจีดีสองหรือว่าสองเสาคันวงใหญ่คันวงงบน้อย <laughs> พ่อใหญ่ลากอยู่เดมือหยังอะนะ บัดนี้ตั้งส่องเข้าหมอลำนี่บัดนี้มันก็สิมีคนจังไรไปหมุนแม่นบ่ล่ะ จับไม้ไผ่บ่ทันมีเหล็กเนาะ เสาไม้ไผ่หมุนกลับคืนบัดนี้ คนบ่เห็นหมอลำนี่บัดนี้ หมอลำเทิงเวทีนี่สมัยเก่ามี มีไฟบ่เกินสิบหลอดเดะ ตามที่ผมเคยอยู่วงหมอลำเก่าเนาะ รางไฟก็ห่างๆเนาะครับ ห้าหกราง ไฟเทิงเวทีก็มีประมาณห้าหกหลอดครับ ไฟนวลจันทร์ใหญ่นั่นล่ะ แต่ว่าแจ้งเป็นแจ้งเด้อไฟหมู่นั้น สมัยนี้ก็ไปตามยุคสมัยเนาะ วิวัฒน์พัฒนาการขึ้นไปแล้ว แต่เทิงเวทีก็บ่มีอันนี้มีแต่จอ แอล อี ดี ตั้งระบบคอมพิวเตอร์ ตั้งเขาส่งเข้าไปมักรูปใดเฮ็ดเอาขึ้นมาได้หมด มีฮอดหุ่นยนต์ มีฮอดหมูเด้ง ล่าสุดมีบอสโจไปเต้นอยู่เทิงจอ แอล อี ดี อีกต่างหาก สุดยอดว่ะเนาะเช้ามื้อเช้าผมลงไปคลิปหนึ่งแล้วไปหาคือบ่เห็นน้อพี่น้องเฮ็ดจั่งใดน้อคือบ่รู้วิธีการและหลักการแต่เนาะ เดี๋ยวคันคลิปนี้บ่เห็นอีกก็มันมีแนวเป็นแล้วล่ะ เอาขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์ติดตามให้เป็นกำลังโอ้ยเหลี่ยมตาคือติดตามเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ